บริษัท REVOMED Thailand จำกัด คือโรงงานให้บริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่อยากผลิตเครื่องสำอาง สินค้าเพื่อสุขภาพความงาม และอาหารเสริมทุกรูปแบบ ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเอง หรือเรียกได้ว่า OEM ODM REVOMED ยังมีฐานการผลิตและ partner มากกว่า 50 โรงงานทั่วโลก เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส อิตาลี USA โดยเราสามารถผลิตได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น ครีม เซรั่ม มาร์กหน้า ผงชงดื่ม กาแฟ และในรูปแบบของอาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นแคปซูล แท็บเล็ต เม็ดฟู่ ซอฟต์เจล เจลลี่ หรือว่า gummy REVOMED มีกระบวนการการผลิตได้มาตรฐานระดับสากล ทั้ง GMP ISO HACCP Halal มั่นใจได้ในคุณภาพสินค้าที่ได้รับ และสามารถส่งออกได้ทั่วโลก มี partner ในทุกๆด้าน มาตรฐานระดับสากลทั้งในและต่างประเทศ ทั้งด้านวัตถุดิบ ด้านการวิจัย ด้านการผลิต ด้านการตลาด เพื่อรองรับทุกการเปลี่ยนแปลง มีทีมนักวิจัยที่เชี่ยวชาญ ทีมแพทย์ เภสัชกร ทีมด็อกเตอร์ด้านเครื่องสำอางและอาหารเสริม ที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี พร้อมทั้งห้องปฏิบัติการ Laboratory และเครื่องมือปฏิบัติการที่ทันสมัย สามารถพัฒนาสูตรสินค้าใหม่ๆ ตามความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ทีมพนักงานขายของเราทุกคนที่ผ่านการอบรมความรู้และหลักสูตรที่เกี่ยวข้องด้านเครื่องสำอางและอาหารเสริมโดยเฉพาะหลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัย หรือเรียกได้ว่า Anti Aging จากสถาบันแนวหน้าของเมืองไทย นอกจากกระบวนการการผลิตแล้ว เรายังมีบริการให้คำปรึกษาแนะนำในด้านการดำเนินธุรกิจ มีบริการช่วยเหลือหากมีปัญหาหลังการขาย มีทีมการตลาดที่ช่วยแนะนำตลอดเวลา เพื่อให้ลูกค้าของเราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสินค้าวางตลาด และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ REVOMED แตกต่างและก้าวล้ำอยู่เสมอ เพราะเรายึดมั่นเสมอว่า ความสำเร็จของลูกค้าก็คือความสำเร็จของเรา มากกว่ารับจ้างผลิต เพราะเราคือคู่คิดของธุรกิจคุณ